คลิปนี้มาทำความรู้จักกับมักคาโก้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในโหมดการแข่งขันแห่งรัก กับเดือนแห่งความรัก โดยโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆรู้จักคือมักคาโก้โปเกมอนจากภูมิภาคโจโต ว่ากันว่าร่างกายของมักคาโก้จะมีอุณหภูมิที่สูงราว หนึ่งหมื่น องศา เมื่อเม็ดฝนตกใส่จะกลายเป็นไอน้ำขึ้นมาจนกลายเป็นหมอกหนาปกคลุมทั่วตัว โดยมักคาโก้เป็นโปเกมอนประเภทไฟและหิน จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทดิน ประเภทน้ำ ประเภทต่อสู้ และประเภทหินครับ มีร่างแรกคือมักแม็ก เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูก ในการวิวัฒนาการเป็นมักคาโก้ ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่สอง จะต้องใช้ candy จำนวน ยี่สิบห้า ลูก กับอีก หนึ่งหมื่น Stardust มักคาโก้นั้นมีค่า status ที่เด่นในด้านพลังป้องกัน และเนื่องจากใน Go Battle League ซีซั่นที่ สิบ นี้ได้รับการเพิ่มท่าโจมตีเข้ามาใหม่ทั้งท่าเร็วและท่าชาร์จ จึงทำให้กลายเป็นโปเกมอนที่น่าใช้ขึ้นมาในทันทีครับ ไม่ว่าจะเอามา lead หรือเป็นตัว cover รอซ้อนไว้สำหรับปิดเกมก็ทำได้ดี โดยท่า moveset ที่ผมเลือก ผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าเผาให้เป็นเถ้าถ่าน ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าศิลาพิฆาตกับสุสานกำแพงศิลา ที่สามารถใช้ลดพลังโจมตีของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้ครับ ส่วนท่าศิลาพิฆาตถ้าหากเพื่อนๆไม่ชอบท่านี้ สามารถเปลี่ยนเป็นท่า Overheat แทนได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับปล่อยท่าชาร์จของมักคาโก้กันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า เอช พี ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง สาม ครั้ง จะได้ท่าศิลาพิฆาตและสุสานกำแพงศิลาครับ ในการจัดทีม ผมจะนำซึรุสุคินมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมีมารุไมกับมักคาโก้เป็นตัวรอสวิตช์ครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของมักคาโก้นะครับ ซึ่งมันอาจเป็นทีมที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนำไปปรับแต่งหรือทดลองจัดทีมกับโปเกมอนตัวอื่นๆ ให้เข้ากับแผนของเพื่อนๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ พี วี พี นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับมักคาโก้ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดในโหมดการแข่งขันแห่งรักเลยครับสามารถนำมาแก้ทางไฟแอโร่และโปเกมอนแมลงรวมไปถึงต้านทานท่าโจมตีประเภทแฟรี่ได้ดีอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับและก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ในช่องทาง YouTube ชุมชนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny เยอะๆนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ